อาหารเค็มจัดคือฆาตกรเงียบที่ทำลายหัวใจและไตทีละน้อย ในชีวิตประจำวัน คนไทยจำนวนมากนิยมรับประทานอาหารที่มีรสจัด โดยเฉพาะรสเค็ม ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูป เช่น ไส้กรอก หมูยอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือแม้กระทั่งอาหารพื้นบ้านที่ใส่น้ำปลา ซีอิ๊ว และเกลือในปริมาณมาก ความเค็มที่เรารู้สึกอร่อยในปากนั้น แท้จริงแล้วอาจเป็นเหมือนฆาตกรเงียบ ที่ค่อยๆทำร้ายร่างกายโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะหัวใจและไต ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญต่อการมีชีวิต สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค เกลือหรือโซเดียมในอาหารเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคหลายชนิด เมื่อร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไป จะทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้น ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นเรื่อยๆ ความดันโลหิตสูงถือเป็นตัวการสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น หัวใจล้มเหลว หลอดเลือดตีบ หรือแตก นอกจากนี้ไตก็เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกาย เมื่อเจอภาระหนักจากโซเดียมมากเกินไป ไตก็เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ จนนำไปสู่โรคไตเรื้อรัง ซึ่งรักษาให้หายขาดได้ยาก ข้อสังเกตในขณะที่เกิดโรค ปัญหาของโรคที่เกิดจากการกินเค็มคือ มักไม่มีสัญญาณเตือนชัดเจนในระยะเริ่มต้น ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงจำนวนมาก อาจไม่รู้ตัวจนกว่าจะตรวจสุขภาพ จึงพบความผิดปกติ บางรายอาจมีอาการปวดศีรษะ มึนงง เหนื่อยง่าย ใจสั่น หรือบวมที่ข้อเท้าและเท้า หากเป็นโรคไตอาจสังเกตได้จากปัสสาวะผิดปกติ เช่น มีฟองมาก สีเข้ม หรือมีปริมาณน้อยลง บางครั้งอาจมีอาการบวมที่ใบหน้าและรอบตา หากปล่อยทิ้งไว้ อาการจะรุนแรงขึ้น จนเข้าสู่ภาวะหัวใจวาย หรือไตวายได้ วิธีป้องกัน การป้องกันที่ดีที่สุดคือปรับพฤติกรรมการบริโภคให้ลดเค็มลง องค์การอนามัยโลกแนะนำให้คนทั่วไปบริโภคโซเดียมไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม หรือประมาณเกลือ 1 ช้อนชาเท่านั้น วิธีง่ายๆที่ช่วยได้คือ เลือกกินอาหารสดแทนอาหารแปรรูป ลดการเติมน้ำปลา ซีอิ๊ว หรือเกลือลงในอาหาร อ่านฉลากโภชนาการเพื่อเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมต่ำ ใช้สมุนไพรหรือเครื่องเทศ เช่น พริกไทย มะนาว หรือกระเทียม ช่วยเพิ่มรสชาติแทนความเค็ม วิธีดูแลรักษา สำหรับพี่ที่ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตสูง หรือไตเริ่มเสื่อมแล้ว การดูแลรักษาต้องทำควบคู่กัน ทั้งการปรับพฤติกรรมและการใช้ยา ผู้ป่วยควรลดโซเดียมอย่างเคร่งครัด รับประทานอาหารที่มีผักและผลไม้มากขึ้น ควบคุมน้ำหนัก และออกกำลังกายสม่ำเสมอ แพทย์อาจสั่งยาลดความดัน หรือยาควบคุมการทำงานของไตตามอาการ การตรวจสุขภาพประจำปี และติดตามค่าความดันโลหิตเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้โรครุนแรงถึงขั้นหัวใจวาย หรือไตวายเรื้อรังที่ต้องฟอกไต สรุป อาหารเค็มจัดแม้อร่อยถูกปาก แต่แฝงด้วยอันตรายมหาศาล เพราะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคไตโดยไม่รู้ตัว เราทุกคนจึงควรตระหนักและหันมาใส่ใจสุขภาพ เลือกกินอาหารที่มีโซเดียมต่ำ และหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพื่อตัดวงจรฆาตกรเงียบก่อนจะสายเกินไป